ก็เห็นโยมยาย ทำไม้ไผ่อยู่เนาะ
จ้ะ
โยมยายทำไม้ไผ่จะไปไหนเนี่ย
เขามาซื้อปักต้นไม้ที่เขาทำต้นไม้ขาย
แล้วโยมยายขายยังไง
นี่ร้อยละเจ็ดสิบ
อ๋อร้อยร้อยอัน
จ้ะ
ได้เจ็ดสิบบาท
จ้ะ
แล้วไม้ต้องไปหาเองไหม
ต้องหาเอง
ไปหาตามไหนตามป่าหรือไง
แต่บนเขานี่แหละไอ้ตรงหลังบ้าน
อืม อ๋อ
ให้เขาตัดให้
อ๋อ เดี๋ยวนั่งคุยกันนิดนะ
จ้ะ
เอา เอาเก้าอี้มา โยมยายนั่ง นี่อะไรเนี่ย เออ โยมยายอยู่ อยู่อยู่กับใครที่นี่
นี่อยู่กับหลาน แล้วลูกชายเขาก็เอาข้าวมาให้เอา กับข้าวมาให้
หลานเหรอ
จ้ะ
แล้วหลานก็คุยคุยอะไรปกติไหมหลานสาว
คุยได้แต่ ก็ไม่ค่อยชัด
อ๋อ
เขาคนพิการมาแต่เด็ก
อายุเท่าไหร่หลาน
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เขากลัวคนไหม
กลัวจะ
แล้วแล้วถ้าเรียกนี่มาไหม
ถึง มาไม่ค่อยได้ยินง่ายหรอก ต้องไปตาม
อ๋อ เอาไปตามมาบอกว่าเอาขนมไปเอาขนมไปแต่ขนมในรถมานี่ไปตามคนหนึ่ง
ไม่กัด
อ๋อไม่กัดไปเอาขนมมาที่อยู่ หลังเบาะเจ้าคุณไป อะไรยูโรเหรอ
ส้ม ส้ม ส้ม
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ไปตามให้ ชื่อส้ม
จ้ะ
อ่า
ชื่อจริงชื่อสุวนันท์
โอ้ เอาบอกเอาหลวงพ่อขนมมาให้กินเอาขนมมาให้กิน เอาขนมมาให้กิน เออ
ชื่อจริงชื่อสุวนันท์จันเต็ม
เอามา มาไม่เอาขนมไปเอาขนมไป บอก
มานี่เร็ว
แล้วโยมอยู่ที่นี่นานยัง
ตั้งก็พ่อกับแม่อยู่นี่
โอ้
พ่อแม่เขาให้ที่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วโยม
เพิ่งเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
จ้ะ
โอ้เธออยู่ที่นี่มาตั้งเกินเจ็ดสิบปีสิตั้งแต่พ่อแม่เหรอ
เออ แต่แม่บ้านอยู่ข้างล่าง
อืม
แม่ก็เสีย ตั้งนานแล้ว
ก็เป็นคนที่นี่เลย
จ้ะ
แล้วทำอะไรตอนนั้นตอนเป็นสาว
ก็ทางไอ้รับจ้างทำนา
ๆชีวิตนี้ ถือว่าสบายหรือลำบากเกิดมา
ลำบาก
ฮะ
ลำบากมาแต่เล็กเลย
เหรอ
จ้ะ
แล้วโยมเรียนจบอะไร
ปสี่
ปสี่ อืม ก็ทำ สวนทำนา
จ้ะ
ตั้งแต่สาวจนบัดนี้
จ้ะ
และโยมก็ได้สามี
จ้ะ สามีก็ตายไป สิบปีแล้ว
ทิ้งสมบัติให้ไหมสามี
ไม่มีอะไรเลยนี่สมบัติของแม่ทั้งนั้นนี่
อ๋อก็คือมีที่แปลงนี้อยู่
จ้ะ
เยอะไหม
ถึงไล่
อ๋อ
มาไหมล่ะ
อ๋อเข้าห้องมาแล้ว
กลัว
กลัว
อืม
ก็เห็น ไม่ค่อย เดิน พิการนี่ไหมเดิน
จ้ะ
ก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้ว รายรับอ่ะ มีมีมีด้านไหนบ้างที่จะเอาไว้ใช้
มีแต่คนแก่เงินคนแก่เนี่ย ตอนนี้ยังได้หกร้อยอยู่
อืม อ๋อ แต่เพิ่งเจ็ดสิบใช่ไหม
จ้ะ
แล้วทีนี้ ได้แค่หกร้อย
จ้ะ
แล้วโยมต้องอยู่กับหลานพิการ และและและเขาเขาได้เงินไหมคนพิการ
พิ คนพิการได้แปดร้อย
หลาน แปดร้อยก็เป็นหนึ่งพันห้าร้อย
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มีเด็กอีกคน
จ้ะ
ที่ว่าหลาน
ผู้ชาย ไอ้ ลูกคนสุดท้อง ก็พ่อแม่เขาทิ้งกัน
แล้วใครเป็นคน เลี้ยงดูเขา
ก็เลี้ยงอยู่นี่แหละก็ลุงก็ ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาให้กินอยู่นี่ ก็ย่าก็ทำไม้ทำอะไร ให้ ไปโรงเรียน
อืม
นี่ไปวัดมาแล้วก็ ไปเตะบอล
อืม
โรงเรียนคีรีวัน
หลานชายเหรอ
จ้ะ
แล้วเขาขยันไหมหลานชาย
โอ้มันจะทำอะไรเป็น
อ้าว ทำไมเตะบอลได้ทำอะไรไม่เป็น
เออ เตะบอลครูใช้ไปนู่นไปนี่ก็ไป ขี่รถจักรยานไป
แล้วเขาช่วยงานยายไหมโยมไหม
ช่วยไม่เป็นหรอกให้ถูบ้านกวาดบ้านแค่นั้นแหละ
ต้องสอนเด็กถ้าไม่สอนแล้วมัน
ช่วย จ้ะ
ถ้าไม่สอนแล้วโตขึ้นก็ ไม่ค่อยอยู่ในโอวาท
จ้ะ
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ ไอ้บอกอย่าทำไอ้นู่นไอ้นี่อย่าไปทำเหมือนเขา
ที่ไม่ดี
จ้ะ
และ รายรับโยมได้แค่พันสี่ อยู่ แล้วจะพอกินยังไงมีงานเสริมอะไรบ้าง
ไม่มี
ก็มีเมื่อกี้ผ่าไม้ไผ่นี่เองเป็นครั้งคราวไปใช่ไหม
จ้ะ ก็ผ่าน เป็นครั้งคราวเนี่ยไอ้ ถ้าหมดนี่แล้วก็ ไม่มีนะให้เขาตัดให้
อืม
เมื่อเช้านี่ล้ม
ฮะ
ล้ม ใส่ถังสี
โยมล้มเหรอ
จ้ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บไอ้ ล้มเซล้ม
ระวังนะก็ล้มที่บางคนลุกขึ้นมานี่ไม่เหมือนเดิมเลยนะหัวไปฟาดนั่นฟาดนี่ก็
เมื่อต้นปีนี่ก็ น็อกไปไม่รู้เรื่องเป็นเดือนนอน
เป็นอะไร
เฉยๆน็อกเบาหวาน
น็อก อ๋อเบาหวาน
เบาหวานต่ำแล้ว
วูบ และที่เมื่อเช้าล้มเพราะวูบเหรอหรือว่าสะดุด
เซ
อ๋อ
เดิน
แล้วถามจริงตอนนี้มีเงินติดตัวไว้ใช้เท่าไหร่
ไม่มีเนี่ยเนี่ยเขาฝากไป ซื้อปลาร้า ไอ้ เนี่ย เขาฝากซื้อปลาร้า ร้อยหนึ่ง เขาอยู่เบี้ยค้าเขาไม่มา บ้านนู้น
อืม โอ้เนื้อมาแล้วสาวสวยมาแล้ว อืม
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆโอ้โหสาวสวย แล้วแล้วเขาล้มไหมอย่างนี้
ล้ม
ล้มเนาะ โอ้ถ้าล้มนี่มีแต่หินนั่นเลย อันตรายจัง เออ
มานั่งนี่นั่งกับแม่นี่
มานั่งกับยายเออกับแม่อ๋อเรียกแม่เหรอ อืมค่อยๆมาลูกค่อยๆเดินโอ้สาวสวย
พ่อแม่พ่อแม่ก็
อืม
ทิ้งกัน
อืม อ่าจ่ายนั่งเลยลูก เออ
นั่ง
เอาขนมมาชิ้นหนึ่งโอ้โอ้โอ้ได้กินขนมไหมยังเมื่อกี้ โอ้เอาขนมยูโรอร่อยอร่อยฉีกกินเลย อืม นี่อยู่กันอย่างนี้เนาะ
จ้า
เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
จ้า
แล้วได้เรียนหนังสือไหม
เรียนอยู่นี่ป สี่แล้วก็
โอ
ไป้เรียนไอ้ เขาเรียกบ็อกเซียบ็อกเซอร์ไอ้ ที่นครนายก
เป็นมาตั้งแต่เกิดเลย
จ้ะ เลี้ยงมาแต่เล็กออก จากแม่มาก็เลี้ยงมา
ร้องเพลงได้ไหม ไม่ไม่ได้โอ้โหไม่ได้
<laughs>
อารมณ์ดีบอกร้องเพลง สวยที่สุดสวยในซอยร้องได้ไหมเพลง <laughs> เออ ได้ชอบกินอะไรจ๊ะ ไม่โอ้โหไม่ชอบกิน
ย่าไม่มีตังค์นะไอ้ไม่ค่อยกินอะไร
นี่ นี่ยี่สิบแปดแล้วเหรอยี่สิบหกยี่สิบแปดที่ว่า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดแล้ว ก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันไป
จ้ะ
แล้วก็ไม่ได้มีเงินติดตัวเลยเลยตอนนี้
ไม่มี ก็ขายไม้ทีนึงก็ได้ทีละร้อยกว่าพอดี
แล้ว
ให้หลานไปโรงเรียน
ลูกเขาไม่ให้บ้างเหรอเงิน
ลูกก็ขาดทุนไปรับเหมาไอ้นั่นน่ะแบบว่าไปเหมาไว้ เราทำไม่ทันก็ให้คนอื่นมาทำ ที่เจ้าของบ้านเขาก็ให้คนอื่นมาทำแล้วเขาก็เบิกไปเบิกไปแล้ว ไอ้ แล้วมันก็หนีไป หนีไปแล้วก็ เราเป็นคนนั้นค้ำอยู่ใช่ไหมล่ะเราไป ทำไปก่อนพอดี ก็มันก็หนีไปแล้วก็เราก็ต้องไปสวมทำให้เขาให้มันเสร็จ ปีนี้จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้
ไปรับเหมาค่าแรงเขาเหรอ
ไป เหมาเป็นบ้านเลยเนี่ยเหมาเป็นบ้านเลย คนที่เขาเอาเงินไปเนี่ยเขาหนีไปแล้ว แล้วบ้านเขาก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน
ก็ไม่รู้ไป คบคนยังไงติดต่อกันยังไง
ก็ เขาก็มาหางานทำเหมือนกันหางานทำแล้ว พอดีเจ้าของบ้านเขาติดใจ เขาก็ เอ็งเหมาต่อ แล้วหนังสือสัญญาก็อยู่ก็ตัวเราเองใช่ไหมก็ลูกชาย หนังสือสัญญาไอ้ทำบ้านน่ะ เขาหนีไปแล้วต้องต้องทำ
ก็เพราะเบิกเงินเข้าไปแล้วเนี่ย
ไอ้ทางนู้นเบิกเงินเข้าไป
ก็ต้องไปตามไอ้ไอ้คนนั้นแหละ
ไม่รู้อยู่ไหนบ้านเขา
อ้าวแล้วคบกันยังไง
มาหางานทำเหมือนกัน
ก็คงรับเป็นเป็นค่าแรงมากกว่าตัดเป็นแรง รับเหมาเป็นแรงค่าแรง
แต่เขาเอาไปเยอะ แต่ทั้งนี้ก็ให้มันเสร็จจบจบไป บางทีเขาก็ให้เขาสงสารเขาก็ให้ สองพันสามพันพอได้เติมน้ำมัน
ให้ให้ใคร
ให้ลูกชาย
อ๋อ แต่ว่าไปรับเหมาเรื่องแรงมากกว่าเพราะว่าถ้าถ้าจะเป็นเหมาหมดหลังไม่ได้หรอกมันต้องมี มีบริษัทมีทุนมีอะไร จดทะเบียน คงไปรับ เป็นเป็นช่วงจากเขาอีกทีนึง ตัดตัดกันเป็นต่อต่อกัน
ครั้งแรกลูกชายทำไว้ ทำแล้ว ไอ้เจ้าของบ้านน่ะเขาว่าลูกชายทำไม่ทัน แล้วก็ให้คนนู้น ให้ไอ้
อืม
คนนู้นมามาก็มานั่น มาทำ ทำแล้วก็เบิกเงินเรื่อยเบิกเงินเรื่อยเบิกเกินไปสิ
แล้วเบิกเงินเบิกเงินแล้วทำไมทางนู้นเขาให้ล่ะในเมื่อ เรารับงานโดยตรง กับลูกชายเขาต้องให้ลูกชายโยมเป็นคนเบิก ไม่ใช่คนนั้นมาเบิก
เขา คนนู้นเบิกไปเลย
ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นผิดผิดหลักการเหมือนกัน มันก็ต้องเอาคู่สัญญาเป็นคนเบิกได้ไม่ใช่ใครเข้ามารับแล้วมาเบิกไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าโยม ยังไม่เข้าใจหลายๆอย่าง ไม่ใช่ในเมื่อในเมื่อคู่สัญญา
เนี่ยขาดทุน
ก็ต้องคู่สัญญาเป็นคนเบิกคนอื่นมาทำงานแล้วบอกมาขอเบิกเงินผิดหลัก เขาให้ไม่ได้
ขาดทุนหลายแสน เพราะว่าบ้านเป็นหลัง บ้านสามชั้นนะ นี่อยู่ ท่าชัยนี่ แล้วไอ้ เขาทำไอ้น้ำพลลิตนี่แหละ บ้านเขา
เอาไปเลยมันมาไกลแล้วเอาสรุปตรงนี้ว่า โยมอยู่ตรงนี้
จ้ะ
ไม่มีใครเลี้ยงดูที่จะส่งเสีย
จ้ะ
ใช่ไหม อย่างดีก็มีคนเอาข้าวเอาแกงมาให้กิน
จ้ะ
แล้วถ้าจะมาให้เงินโยมเอาไว้ใช้โยมจะให้ลูกชายหรือเปล่า
ก็ ไม่กล้าเอาเก็บไว้ก็ต้องให้ลูก
อืมอย่างนั้นก็
เก็บไว้
เก็บไว้ก็หมดอยู่ดีแล้วทำไมจึงจึงไม่กล้าเก็บไว้ กลัวอะไร
กลัวเขารถเข้ามาเรื่อยเขา กลัว เนี่ย ซึ่งวิ่งเข้าบ้าน
อืม
มีคนมาหลอกมานั่นนะอยู่ คนเดียวเนี่ยคน อยู่ยาย
เอาอย่างนี้ให้ยายไปสักหมื่นพอ ว่าจะให้เยอะกว่านี้เดี๋ยวอย่างที่ว่าโยมก็ เอาวิทยุไปฟังแล้วกันเอา เอามาเอามาเอามาพร้อมกัน เอาเอาเงินไว้หมื่นหนึ่งไว้ใช้ ไม่ต้องไปให้ใครหรอก
ขอบคุณหลวงพ่อ
จ้ะ
เราแก่แล้ว
จ้ะ จะเก็บไว้เอง
เออลูกมันหนุ่มอยู่ยังไงมันจะทุกข์จะยากไงมันก็จะเป็นหนุ่มอยู่ให้มันไปดิ้นเอา
จ้ะ จ้ะ
แต่เราเองเด็ ลำบากต้องดู เวลาไม่มีเงินมันคิดอะไรไม่ออก เขาเรียกว่าจะซื้ออะไรก็ต้องมีเงินจะไปไหนก็ต้องมีรถถ้าไม่มีรถไม่มีเงินไปไหนไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้
จ้ะ ไปซื้ออะไรไม่ได้เขา เข้ามาเนี่ยรถเข้ามาขายของ
ก็ต้องมีเงินอยู่ดีอะ
จ้ะ
เซ็นเขาได้สักวันสองวันแต่พรุ่งนี้ไม่ให้เขาเขาก็ไม่ให้เซ็นอยู่ดีอะ
จ้ะ
กินเลยอร่อยอร่อยปั๊บอร่อยอร่อยเออเหอข้างในมีไส้ด้วยเอออร่อยแน่ ไม่ธรรมดาอร่อยอร่อย อ่าอร่อย เนี่ย เห็นไหมอร่อย มี ยังมีหลายอันใช่ไหม ยังมีใช่ไหมครับ อ่า อ้าว เก็บไว้ไม่ต้องให้ใครรู้ นี่ใคร อ่า
หลานไพ้
อ่าไม่ต้องไปนั่น นี่วิธีเปิดวิทยุนะ นี่ทำวัดเช้าเลขหนึ่งสวดมนต์
จ้ะ
เลขสองสวดมนต์เย็นนะเช้าเย็น
จ้ะ
นี่ เคยสวดไหม
โย โส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หนังสืออ่านได้ไหม
อ่านได้มั่งไม่ได้มั่งพอแค่ปสี่
นะภะคะวะตาธัมโม
วัต นี่สวดมนต์นิเทศ
ปันโนยะ
นิเทศ
ก็ได้เวลา
ฟังธรรมต่อไปจะได้มี ปัญญา
ที่เราจะได้ฟังธรรมกัน
ปัญญาให้รู้ว่าชีวิตเกิดมาทำไม
คำบอกว่าฟังดีๆก็ได้ปัญญา
เนี่ยฟังดีๆได้ปัญญา
คือฟังแล้วก็ตามรู้ไปด้วย
ไปเตรียมข้าวมาหกลูก
ก็เรียกตามรู้ธรรม
กับข้าว
อย่างคำง่ายๆคำว่าจาคะเนี่ย
อืม
ก็คือการได้สละ
โอ้ เอาเลยอร่อยอร่อยสองถุงเลย
การได้สละ ให้เป็นสิ่งของของตนแก่คนอื่นเนี่ย
อืม
บางคนก็ยังไม่ไม่เคย
วางไว้นั่นน่ะ
วางที่ย้าย
คำว่าจาคะ
ย้ายเปียกนะ
มันเปียก
สละ ของตนเอง
นี่วางข้างบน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 กล่องในที่ร่มวางอะ
ก็ไม่รู้จัก
ทับไปเลยทับไปเลยทับไปเลย
ส่วนใหญ่ก็รู้แต่ว่า
เปียกอีกแล้ว
ซื้อมาก็ขายไป กำไรเท่าไหร่
ไม่อยู่ พ่อแม่ก็ไม่อยู่
จะให้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องถามว่า
อ่ะรับ ไปฟังเสียบปลั๊กไฟ เสียบแล้วก็ฟังไปด้วยแล้วก็จะชาร์จไปในตัว
ค่ะ
นะ พอชาร์จเสร็จแล้วเปิดไปสักคืนหนึ่งหรือสี่ห้าชั่วโมงดึงปลั๊กออก แล้วก็เปิดฟังได้โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กใช้ได้สองระบบ นะเสียบไฟก่อนจะได้ เอาแบบมือ ให้ฟังธรรมะ จะได้รู้ตื่น นี่หัดพุทโธ พุทโธ เนี่ยหัดพุทโธไว้ วิธีพุทโธก็หัดตั้งสติกำหนดจิตข้างในทำความระลึกรู้ หายใจเข้า บริกรรมว่าพุท เนี่ยฝั่งนี้
จ้ะ
หายใจออกให้กำหนดว่าโธ พุทเข้า และโธ ออก ถ้าเราไม่วอกแวกเนี่ยต่อไปจิตก็จะสงบนะเมื่อสงบแล้วก็จะเกิดสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วก็ มันจะ มั่นคงอยู่ข้างในภายในจิตเราและต่อไป ตาเห็นรูปหูฟังเสียงใจก็จะไม่หวั่นไหว นะหัดพุทโธไปเรื่อยๆนะแล้วก็ฟังธรรมะไปเอาแบมือนี่เป็นเบื้องต้นนะอ่า ไปนี่รีโมท อ่ะ ก็ ธรรมะวันนี้โยมก่อนที่จะจบในรายการก็ให้รู้ว่า สรรพสิ่ง ในชีวิตที่เราเกิดมาอยู่บนโลกนี้ ล้วนแต่ ไม่มีอะไร ที่มั่นคงถาวร ไปตลอดกาล เราจึงมีคำว่าแก่เจ็บแล้วก็ตายและความพลัดพราก ไม่ว่าใครวันนี้อาจจะมีแต่อีกวันหนึ่งเราก็ต้องจากอยู่ดีนะฉะนั้นอย่าไปหลง ในโลกสมมุติจนทำให้เราเป็นทุกข์มากเกิน ก็ขอให้มีความดี ก็คือให้รักษาศีล ให้ทาน ปฏิบัติธรรมและรู้จักการกำหนดภาวนากำหนดดูลมหายใจ เข้ารู้ ออกรู้เป็นเบื้องต้นเมื่อจิตเราตั้งมั่นดีสติระลึกได้ดี ต่อไปเราก็จะมีปัญญา ในการที่จะเข้าใจ ในชีวิตที่เกิด แก่เจ็บตายมากขึ้นนะก็ขอเจริญพรเอารองเท้ามา ของนี้ต้องเบอร์ห้าเบอร์สี่ก็ได้เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์ห้า เออลองดู เอาลองใส่ลูก พอดีเลยเอาดึงเป๊ะออก เอาดึงออกเอายูโรออกเอาเอา เออ เออเอา เอาของโยมยายนี่เบอร์อะไรเท่ากันไหม
เท่ากัน
ฮะ
เท่ากัน
โยมยายจะใหญ่กว่าหน่อยไหม
อยากจะใส่
เบอร์ห้าเนี่ยของโยม
ใส่รองเท้า
เอาลองดูเบอร์เอามาเอามา
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ห้าดูดิ ดึง เนี่ยน่าจะเบอร์ห้าของโยมยาย
อืม
เนี่ยพอฮะเอาดึงออก เออเอาเรียบร้อยนะ เรียบร้อย หัดพุทโธนะ
ค่ะ
สิ่งที่โยมจะได้กำไรชีวิตก็คือลมหายใจ ที่มีสติ ระลึกถึงพุทธะ พุทโธหมายถึงว่าความตื่นรู้ของพระพุทธเจ้าให้น้อมมาที่ปัจจุบันว่าเรากำหนดรู้ พุทเข้าโธออกฝึกไปถ้าสอนหลานด้วยอานิสงส์จะได้เยอะเพียงคำว่าพุทโธนั่นแหละ ก็อานิสงส์เยอะแล้วแล้วก็หัดฟังธรรมไปเดี๋ยวก็ค่อยพัฒนาการไปเรื่อยนะ อ่ะไปละ อืม ชื่ออะไรลูก ฮะส้ม ส้มเปรี้ยวหรือหวาน ส้มหวานโหใช้ได้ เอาเอาให้อีกให้ให้
คุย
เอาให้หมดเลย
มีค่ะมีอีก
เออเอาไปเลยให้ทั้งกล่องลูกเออจะได้กินนะอร่อยอร่อยเออไปละ สาธุ